นี่สายพานไม่ได้หยิบนะครับ โอ้โหหิวเหรอ หิวใช่ไหมไข่ปลาหรือไข่กุ้ง
ซูชิใส่ปลา
ไข่ปลาหรือไข่กุ้ง
ไข่กุ้งไม่ก็ไข่ปลาจะไม่ได้
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ม้าสวัสดีครับ โอ้ วันนี้ก็มาทานอาหารกันที่ร้านอะไรนะแม่
ซูชิสายพาน
ชาบูชิสายพานที่ตาบอกนะครับ
หนูกินเลยได้ไหม
ก็กินเลยค่ะ อันนี้น้องตุ๊กตากำลังจะกินซูชินะครับ โอ้โอ้อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมโอเคไหม
มานั่งไหม
นี่พ่อก็ตักมานี่ มีเกี๊ยวมีอะไรด้วยนะ
กินแต่หน้า กินแต่หน้า ไม่ยอมกินข้าวกินแต่หน้า
หรอ โอ้นี่สายพานไม่ได้หยิบนะครับ โอ้โหหิวเหรอ หิวใช่ไหม นี่นี่ก็หม้อต้มมาแล้วนี่ นี่ โอ้พ่อกินแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้หนูกินอะไรเนี่ยไปซื้ออะไรอ่ะ
แล้วของแม่อะ มันมีไข่ปลา
พ่อก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน ไข่ปลาหรือไข่กุ้ง
ซูชิไข่ปลา
ไข่ปลาหรือไข่กุ้ง
ไข่กุ้งไม่ก็ไข่ปลาจะไม่ได้
โอ้โหเนี่ยอาหารนี่นี่เราเริ่มต้มแล้วนะครับ
นี่นี่พี่มานำเสนอ
อะไรพี่มัด
นี่ อันนี้อร่อยมาก
มากินเห็ดเข็มทอง
มันคือ
หนูกินเห็ดเข็มทอง
เห็ดเห็ดทองเข็ม เฮ้ยเห็ดเข็มทอง
อืมเห็ดเข็มทอง
นั่นแหละ
หนูก็ชอบ
ฮะ
หนูก็ชอบเห็ดเข็มทอง
โอเคอยากลวกกุ้งแล้ว นี่เรามาถ่ายที่สายพานบ้าง
ยังไม่ได้เลย
อ๋อ
ได้แล้ว
มีอะไรบ้างอ่ะ เอาไข่ไก่
เปล่าไปไหนหมดเลย
อ้าว
นี่ไข่ไก่
นี่กันนะ
เรียบร้อยเลย
ไปไหนหมดเลย
เฮ้ยเอาหมู
เอาเอามา
พ่อเอาหมูเพิ่มแล้วมีอะไรอ่ะ
ตกใจอ่ะ
เฮ้ยหมูสามชั้นอีกแล้วมันก็จะเน้นแต่หมูนะครับ ยังไม่หมดอีกเหรอหนู หนูยังไม่หมดอีกเหรอ
อันนั้น
อือหือ
ของแม่เอง
รู้นะครับว่าของใคร
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมทุกคน
ของแม่
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
ทำไมกระสบ
ลองส่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไร
ซูชิ
ไม่ซูชิก็จบ
โอเคครับ
เออจบซูชิเอาพี่มัด
อยากกินไอติมวา นี่ล่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอพี่เต็ม นี่หมดไปแล้วนะเนี่ย
ไม่
เราเหลือแล้ว
ไม่ใช่มันละลาย
มันละลายเหรอ โอ้โหมันละลายโอ้
เดี๋ยวไปตักให้รออยู่นี่แหละรออยู่
เราก็เติมเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆแล้วอันนี้น่ากิน
ออกยากมันออกยาก
อันนี้น่ากิน นี่แม่ก็มาไว้แอบตรงนี้ก่อน
บ้านหนู แอบไว้ก่อนมัน
แอบไว้ก่อน นี่เกี๊ยวต้องเกี๊ยวซ่านะครับ
รู้อยากกินเห็ด
ข้างใน
ฮะ
เดี๋ยวหนูมานั่งกับแม่
คำครั้งสุดท้าย
เผ็ดนี่พี่มาชอบกินเห็ดเข็มทอง
เอาจานนู้นด้วยรอจานนู้น
พี่มาต้องรับความหนัก
เอาหมูสันคอ
เอาไหนลูก
ด้วยนะ
สไลด์ไว้ใช่ไหมคะ
นี่สันคอสไลด์เรื่อยมาเรื่อยๆนะครับ เอาอีกเหรอลูก โอ้พี่มาชอบนี้ อ่ะพี่มาร์ท
โอ้โหขอบคุณครับ
สตาร์เดี๋ยวสตาร์มานะ
เดี๋ยวตามมานะนี่เราตามไปเอาไอติมมาเพิ่มแล้วนะครับ ไอติมอะไรเหรอเนี่ยอันเนี้ย
วันนี้ล่ะ
ว้าวอันนี้ละมาก็เป็นบริการเติมนะครับ แม่ก็เป็นบริการกินนะครับ
ดูยายก็บริการมา
ใจหัวอะไรเพิ่มเปล่านี่ตาตามีมีหัวปลาด้วยนะ
ตาหมูมาเนี่ย
ตาตารู้เปล่าหัวปลาเนี่ย
หืม
นี่หัวปลานี่
หัวป้ามาทำเป็นน้ำซุปไงใส่น้ำซุปไงพ่อ
อะไรนะ
เอาหัวป้าใส่น้ำซุป
พ่อใส่ไปแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ อะไรคะ โอ้โหฟินใช่ไหมคะ ฟิน
อืม
ส่วนวัดก็ตุ้ยตุ้ยเลยนะครับ เฮ้ยแม่
มันจะฮีนฮีนฮีน
ลองไหมพี่มาแล้ว
ลองวะ
พี่มาลองไหม
มาลองวะ
โหมันไม่ด่าเลยเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
วาซาบิบิ
พี่ไม้ลองไปแล้ว
อืม
อร่อยดี
รอ
ได้
ลองใหม่ปะล่ะ
เดี๋ยวแม่ลองนะเดี๋ยวแม่ลองให้ดู
ไม่เป็นไรครับ
แม่ลองเหรอนิดนึงนิดนึงก่อน
เอาทั้งคำเลยโอ้โห
โอ้
เราก็กินเนี่ยอ่ะรสชาติเป็นไงครับ ขึ้นยังครับ ขึ้นยัง
คือละ
ขึ้นยัง ขึ้นยัง
ดูนี่
อ้าวโธ่
อื้อหือ
อืมถึงกับน้ำตาไหลถึงกับน้ำตาไหล
ขึ้นน้อยขึ้นน้อย
เอาเหรอ
น้ำตาไหล
ชอบใจ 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 และแล้วก็เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เกลี้ยงเลยนะครับ โอเค เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
เกิดเหตุการณ์
สตาร์
เกิดเหตุการณ์ครับ
สตาร์ตื่นแล้วเนี่ยจะนอนยังจะหลับหรือยังไง
เขาเรียกว่าปวดท้องระหว่างคัน
เกิดเรื่องถึงห้องน้ำอ่ะ
น่ารัก
ใช่ปะ
มาทำไมห้องน้ำห้องน้ำห้างนี่ไง
ไม่ได้
ไม่โอเค
ห้องน้ำ
มันมีแต่ทิชชู่
โอเคลากันเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับอ่าอิ่มแบบเหนื่อยๆอิ่มแบบเหนื่อยๆ
เดี๋ยวไป ไปกินนู่นต่อ ไปกินต่อได้ปะ?